นี่กลับมาเจอกับยากันอีกครั้งนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราก็จะพัก All Star The Voice ไปก่อนนะ เพราะว่า React ครบทุกคนแล้วนั่นเองนะคะ ก็จะกลับมาสิ่งที่น้องๆ Request กันมา ก็เยอะพอสมควรเลยนะ กับการ React T-pop นั่นเองนะคะ วงการ T-pop นั่นเองก็เคย React ไปแล้วก็คือน้องๆวง โฟร์ อีฟ นั่นคือเป็น Jackpot นะคะ ก็ผลงานตอบรับดีมาก ชอบมากๆนะคะ และอีกวงหนึ่งที่ยายจะพาไปดูวันนี้นะคะ คือน้องๆวง PiXXiE นั่นเองนะคะ น้องๆทำปรากฏการณ์มูเตลูมาแล้วทั่วประเทศนะคะ ดังฮิตติดหูมาก แล้วก็มาต่อด้วยเพลงเกินต้าน ไปไหนก็ได้ยินเพลงนี้ อืม ก็เธอแล้วจนเกินต้านขนาดนี้ เออ ก็ระเบิดระเบ้อเหมือนกัน และน้องออกซิงเกิลใหม่กับเพลง Not Bad น้องออกอันนี้ด้วยนะ Dance Perform เราจะดูสองอย่างค่ะกับ เอ็ม วี และต่อด้วย Dance Perform ไปเลย เออ แล้วก็มาสรุป ไม่ได้สรุปสิ มันก็คือการ react สรุปทำไม เออ ไม่ต้องพูดเลยละ ไปดูดีกว่าค่ะอ่าโอ๊ะ Powerpuff Girl เหรอ Powerpuff Girl ไป
ชอบมาทักว่าเป็นไงทำไรอยู่ครับ อยากไปไหนจะเมื่อไรเธอก็มารับ ก็จริงนะเอาจริงๆก็ดีอยู่นะ ก็โอเคแต่พอก่อน Let it go let it go ไม่ได้เล่นตัวแต่ว่าฉันแค่ไม่ show off Let it go
โอ
let it go เดี๋ยวจะเกินเลยแต่จะคิดก็เชิญเลย
้
ก็ดีที่เธอเอาใจใส่มีเธอไว้อย่าปรึกษาขอบคุณทุกเรื่องที่แล้วมาแค่มันไม่พอนะ Baby ฉันไม่ได้มีใคร Sorry แค่ไม่ได้มีใจ
โอ้ สวยมาก
เธอไม่แย่แค่ไม่ใช่นะเธอไม่แย่มันก็ไม่แย่มันแค่ไม่ใช่นะ Baby ก็เธอที่เกินไปยื้อไว้ฉันเองก็เกรงใจเธอไม่แย่แค่ไม่ใช่นะเธอไม่แย่มันก็ไม่แย่มันแค่ไม่ใช่นะ คนที่ฉันจะชอบแค่เป็นคนที่ใช่ที่เธอทำก็ดีแค่ซื้อความรักไม่ได้คนจะใช่ก็ใช่ไม่ต้องทำอะไร
สวยจังวะ
ฉันก็แค่จะหวังดีให้เธอไปพักเธอทำได้ดีแต่ต้องพอเห็นเธอไม่ท้อเลยต้องพูดให้มันจบแต่ให้มันจบไม่ได้ไปพบกับคนที่พอไม่ต้องมารักคนที่ไม่รักเธอคงเข้าใจนะก็ดีที่เธอเอาใจใส่มีเธอไว้อย่าปรึกษา
ว้า โอ้ชอบปีจัง
ขอบคุณจากเรื่องที่แล้วมาแค่มันไม่พอนะมันจะเกินไป Baby ฉันไม่ได้มีใคร
ใครอะ อ่า
Sorry แค่ไม่ได้มีใจเธอไม่แย่แค่ไม่ใช่นะเธอไม่แย่มันก็ไม่แย่มันแแค่ไม่ใช่นะ Baby ก็เธอดีเกินไป ยื้อไว้ฉันเองก็เกรงใจเธอไม่แย่แค่ไม่ใช่นะ
พระเอกชื่ออะไรนะจุงชื่อจุงไหม
เธอไม่แย่มันก็ไม่แย่มันแค่ไม่ใช่นะ ที่จะทำให้กันฉันว่ามัน
อือหือ inner แรงมาก
ก็ดีแต่ก็รู้ตัวว่าไม่เคยรู้สึกรักฉันก็คงต้องรอฉันสอนมันไม่เก่งที่ว่าไม่เธอไม่ได้มีเธอ
ว้าว
'Cause you're not the one Baby ฉันไม่ได้มีใคร Sorry แค่ไม่ได้มีใจเธอไม่แย่แค่ไม่ใช่นะเธอไม่แย่มันก็ไม่แย่มันแค่ไม่ใช่นะ Baby ก็เธอดีเกินไปยื้อไว้ฉันเองก็เกรงใจ
ชุดสวยทุกชุด
เธอไม่แย่แค่ไม่ใช่นะเธอไม่แย่มันก็ไม่แย่มันแค่ไม่ใช่นะ Baby ก็เธอดีเกินไป
อือหือ
ยื้อไว้ฉันเองก็เกรงใจเธอไม่แย่แค่ไม่ใช่นะเธอไม่แย่มันก็ไม่แย่มันแค่ไม่ใช่นะ
ว้าว
เดี๋ยวจะเกินไป Baby ฉันไม่ได้มีใคร Sorry แค่ไม่ได้มีใจเธอไม่แย่แค่ไม่ใช่นะเธอไม่แย่มันก็ไม่แย่มันแค่ไม่ใช่นะ
จบไปแล้วนะคะกับ เอ็ม วี Not Bad ของ PiXXiE เดี๋ยวไปพูดทีเดียวดีกว่าเนาะเออ ดู Dance Perform กันก่อนดีกว่า ว้าว
ชอบมาทักว่าเป็นไงทำไรอยู่ครับอยากไปไหนจะเมื่อไรเธอก็มารับก็จริงนะเอาจริงๆก็ดีอยู่นะก็โอเคแต่พอก่อน Let it go let it go ไม่ได้เล่นตัวแต่ว่าฉันแค่ไม่ show off Let it go let it go เดี๋ยวจะเกินเลยแต่จะคิดก็เชิญเลย Woo ก็ดีที่เธอเอาใจใส่มีเธอเอาไว้อย่าปรึกษาขอบคุณทุกเรื่องที่แล้วมาแค่มันไม่พอนะ Baby ฉันไม่ได้มีใคร
โอ้
Sorry แค่ไม่ได้มีใจเธอไม่แย่แค่ไม่ใช่นะเธอไม่แย่มันก็ไม่แย่มันแค่ไม่ใช่นะ Baby ก็เธอดีเกินไปยื้อไว้ฉันเองก็เกรงใจเธอไม่แย่แค่ไม่ใช่นะเธอไม่แย่มันก็ไม่แย่มันแค่ไม่ใช่นะ คนที่ฉันจะชอบแค่เป็นคนที่ใช่ที่เธอทำก็ดีแค่ซื้อความรักไม่ได้คนจะใช่ก็ใช่ไม่ต้องทำอะไรฉันก็แค่จะหวังดีให้เธอไปพักเธอทำได้ดีแต่ต้องพอ
อืม
เห็นเธอไม่ท้อเลยต้องพูดให้มันจบแต่ให้มันจบให้ได้ไปพบกับคนที่พอไม่ต้องมารอคนที่ไม่รักเธอคงเข้าใจนะก็ดีที่เธอเอาใจใส่
เต้นคมมาก
เหลือเธอเอาไว้ให้ไปซะ
เออ
ขอบคุณจากเรื่องที่แล้วมาแค่มันไม่พอนะ มันจะเกินไป Baby ฉันไม่ได้มีใคร Sorry แค่ไม่ได้มีใจ เธอไม่แย่แค่ไม่ใช่นะ เธอไม่แย่มันก็ไม่แย่มันแค่ไม่ใช่นะ Baby ก็เธอที่เกินไป ยื้อไว้ฉันเองก็เกรงใจ เธอไม่แย่แค่ไม่ใช่นะ เธอไม่แย่มันก็ไม่แย่มันแค่ไม่ใช่นะ ที่เธอทำให้กัน ฉันว่ามันก็ดี
inner คือสวยพิฆาตมาก
แต่ก็รู้ตัวว่าไม่เคยรู้สึกรั
จิกกล้องแตกเลยจ้ะ
กฉันก็คงต้องรอ
ว้าว
ฉันซ่อนมันไม่เก่งที่ว่าในใจไม่ได้มีเธอ 'Cause you're not the one Baby ฉันไม่ได้มีใคร Sorry แค่ไม่ได้มีใจ เธอไม่แย่แค่ไม่ใช่นะ เธอไม่แย่มันก็ไม่แย่มันแค่ไม่ใช่นะ Baby ก็เธอที่เกินไป ยื้อไว้ฉันเองก็เกรงใจ เธอไม่แย่แค่ไม่ใช่นะ เธอไม่แย่มันก็ไม่แย่มันแค่ไม่ใช่นะ
โอ้โหล็อกปึกปัก
Baby ก็เธอที่เกินไป ยื้อไว้ฉันเองก็เกรงใจ เธอไม่แย่แค่ไม่ใช่นะ เธอไม่แย่มันก็ไม่แย่มันแค่ไม่ใช่นะ
Slay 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 จบไปแล้วนะคะ ทั้ง เอ็ม วี และ Dance Perform จาก Not Bad ของน้องพิกน้อง PiXXiE นะคะ เป็นสิ่งที่เรียกว่า สามคนแต่ลงตัวไม่ขาดไม่เกิน ถึงแม้ว่าน้องมาเบลจะทำสีผมคนเดียวแล้วคนอื่นสองของคนผมดำ แต่ก็ไม่ได้ว่าจะเรียกว่าไงนะ ไม่ได้แย่งจากกันอะไรเงี้ยพอท่อนของน้องพิมมาออกมา มาก็เด่น ของน้องจิอะไรนะอิงโกะออกมาก็เด่นอะไรเงี้ย ก็เลยแบบ เออ เก่งอะทำยังไงให้มันแบบไม่ไม่ได้แบบแย่งแย่งกันเองหรือแบบทำให้ใครคนหนึ่งเด่นกว่ากันอะไรเงี้ย costume โคตรดีสวยรับกับน้องทุกคน ดีมาก ทุกชุดให้หนึ่งร้อยคะแนนเต็ม การร้อง PiXXiE ดีอยู่แล้วไม่ต้องพูดถึง แล้วก็ที่เซอร์ไพรส์ก็คือลายการเต้น โอ้โห ล็อกปึ๊กปักปึ๊กปักเต้นชัด แล้วคือแบบมือปุ๊บปุ๊บอะไรเงี้ย ชัดหมด สวยคม เปลี่ยนโซน pattern ก็ดูไม่เกะกะ ไม่ดูเลอะเทอะ ชอบ ดีมาก โอ้โห พัฒนากันไปไกลมากจริงๆ เอ็ม วี ก็สวย เต้นก็ดี และท้ายนี้นะคะ ถ้าใครชอบการ react นะคะ ในแบบของยายนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ อยากให้ไปดู T-pop วงไหน หรืออยากให้ดูอะไร react อะไร ส่งคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ รับฟังแล้วก็จะพยายามทำให้ครบทุกคนที่ขอที่ request มานะคะ โอเคค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมนะคะ คอมเมนต์กันอย่างสุภาพนะจ๊ะ ไม่แดกดันใครนะคะ โอเคนะคะ น่ารักมาก